สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ ZoKLeG Channel นะครับผม วันนี้ไปตลาดมานะครับผม ได้วัตถุดิบมา ใส่ครับพี่น้องใส่ใส่อ่อน อันนี้ใส่ใหญ่ครับ อันนี้เคลื่อนว่าอย่างนี้
นะ
ตับเล็ก
ตับอ่อน
ตับอ่อนตับอ่อนครับพี่น้องวันนี้เขาก็เสเบิ้งนะครับ วัตถุดิบของเขา วันนี้เขาเซฟเมนูอย่างเนาะ เดี๋ยวสีกเลย มัดดีโพดอุ้ยพี่น้องคุณอะ โอ้ย เบิดบ่นอเดียวบ่นอนี่กินนี่ กินเดียวบ่นอ พี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะใส่ไหม โอ้เฮ็ดเบิดนี่กินเบิดหมู่บ้านพุ่นนี่ครับนี่ พุ่นน่ะโอ้ย อันนี้บ่ต้องเทศหรอกเนาะใส่ใหญ่เนาะ อันนี้เป็นเครื่องเคียงนะครับผัก อันนี้ผักจากบ้านๆเฮาเลยนี่ แวะเก็บข้างถนนเมื่อกี้นี่ บ่ได้ซื้อนะครับอันนี้ เฮ็ดหยังต่อละบัดนี้เฮา ครับผมเดี๋ยวรอเบิ่งนะครับขั้นตอนต่อไปว่าเฮาสิเฮ็ดหยังนะครับผมสำหรับเมนูมื้อนี้ ขั้นตอนต่อไปครับบาดที่นี่ เฮาก็สิมา อู้ เตรียมนะครับเตรียม เฮ็ดให้วัตถุดิบเฮาสุกก่อนนะครับผม เติมน้ำลงไป น้ำกระเส้นร้านค้ามา น้ำบ่มีเอ้ย ได้ล่ะไฟแช็กเฮา ที่นี่ โอ้แก๊สเฮานี่มันสิฮ้อนพ่อมาหน่อยเนาะ นะครับ ตั้งไฟเลย เที่ยงบ่ล่ะ มาพนักพี่ครับวันนี้ ดับกินดับกินจังหน่อย ดับกินข้าวจังหน่อยนะครับใส่ลงไป ใส่หลายหอมหลายแต่ว่าเป็นตะไคร้นะครับนี่มันมันหอม ใส่ลงไปครับโอ้มันนี้ออกกำลังกายมากว่ากินนี่น้ำหนักขึ้นซะ เอา นี่ล่ะ นี่ครับของมีค่าครับผม ของมีค่า ใส่ลงไป ใส่มะกรูดเติมความหอมลงไป คุณนะอู้ แค่คิดเกิดน้ำลายไหลแล้ว โอ้ เก็บมาจากกลางห้างยังก็มีอย่างวะ เอาเออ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  เออเออ ใส่ลงไปครับ เติมเกลือจังหน่อยเนาะพี่น้องให้มัน ดับข้าวจังหน่อย เติมเกลือลงไปใส่อุ้งมือเข้าล่างเราด้วยครับมือนี่ ล่างกับเซตรวยไปแล้วเมื่อกี้นี่ นะครับรู้สึกว่าของเฮาสิหลายอยู่กะใส่เกลือหลายๆจังหน่อย ใส่มุงมือไปเลย เอา ใส่ลงไป นี่ก็อีก
ต้มยำอะไรล่ะจ๊ะ
เดี๋ยว อีกสามสิบนาทีนะครับผม เดี๋ยวมาติดตามเบิ่งว่าอีกสามสิบนาทีผลจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับผม
ใส่ใส่เลยนะ
โอ้ เอา อุ้ยพี่น้องพุ่น
กินเบิดนี่กะ
อุ้ยพี่น้อง กินบ่เลี้ยพุ่นอ่ะ อุ้ยใส่ไหม สะอ่อนแท้ ฝามีบ่ละฝาเฮานี่ อย่าพี่น้องโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ตับอ่อนตับอ่อน คุณน่ะโอ้ยซอยจูบังเด้ อีเสียบว่ะ ใส่ลงไป เอาบาทนี้พี่น้อง สามสิบนาทีนะครับผม อีกสามสิบนาที เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามันสิออกมาเป็นรูปแบบใดครับผม โอเคครับผมพี่น้องได้ที่แล้ว สามสิบสี่นาทีครับ ตอนนี้เขาก็จะได้ล่ะ ทางปิดไฟเขาอยู่ทางไหนล่ะ ได้ที่แล้วครับพี่น้อง อุ้ย ก็อยากให้ เป็นแซ่บได้ละผ่าเครื่องมือเขา โอเคครับตอนนี้เขาก็จะ คีบออกเนาะครับไปพักไว้เนาะครับผม อุ้ย ใส่จานครับ ไว้ครับพี่ครับใส่ใยครับโอ้ยทอแขน คีบออกเนาะครับผม คีบมาพักไว้เนาะครับ โอ้ยน้ำมันจะสดทวะ คุณพี่น้อง โอ้ย โอ้โหติดหมอเลย คุณน่ะเสียงโคกก็เริ่มรั่วแล้ว โอ้ยโอ้ยไอเฮียเด้อ
พริกไทยพริกไทย
ทางนี้ มีอย่างนี้ครับนี่
ตำพริกไทยไว้ปรุงครับ ใส่พริกไทยแหน่มันจังหอม
น้อยไปเบาๆนี่ อืม โอ้ย
น้ำลายไหลละ
เดี๋ยวประกาศครับหอกระจายข้าวครับ เอิ้นพี่น้องมากินเนาะ มันหลาย พอเขาออกแล้วนะครับเขาก็จะเทน้ำออกนะครับ เพื่อเขาจะปรุง ผมมาปรุงเนาะปรุงใส่หม้อเก่าเขานี่แหละ ก็คือแล้ว ล้นแล้ว อันนี้นี่ซอยจุเลยนี่
ซอยก็ได้เลยนะ นะ
ช่วยก็ได้นะ
มันก็แซ่บนะนี่นะคือมันแบบกึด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 อ่ะนะอันนี้นะ
ตับเล็กมันเนี่ย ซอยเบิ่งจักหน่อย โอเคครับเรียบร้อย อุ่นๆ เสียน้ำน้ำนะครับเป็นจัดการนะครับทีม เรียบร้อยครับเรียบร้อย เขาก็ได้มองว่าปรุงแล้วบาด อ่ะ น้ำปรุงมากบาด
ซอสหอย
บาดมานะครับ มาหลายอย่างครับบ้านๆของเขาซอสหอยครับซอสหอย
รสดีก็มีอยู่นี่
เอารสดีมาก
ไปครับกิ้วขาว
อ่าซอสภูเขาจังน้อย
น้ำปลาได้ปะ
มันหอม
หอมเพื่อความหอม
รสดีเอาวะ
เอาอยู่ครับ
รสดีเดี๋ยวเอาละกัน
น้ำตาล
ทานน้ำ
โอเค แค่นี้แหละครับเครื่องปรุง ต้องใส่หลายครับ สามอย่าง
พริกไทยพริกไทยด้วยเนี่ย
แซ่บเป็ดตาย ในที่นะครับบัดนี้ เขาก็จะลงปรุงเนาะ ตรงว่าอะไรนี่ความบึ้มลงนี่ซะ เตะกินเดือดซะ ห่อเดียวห่อเดียว ห่อละสิบสองบาท เนี่ยไปลองเบิ่งจังน้อยนะครับ ใส่ลงไปครับ อยากใส่แซ่บหลายใส่หลาย ใส่หลายแซ่บหลาย เติมความหอมนะครับ เอา อันนี้ไม่ต้องใส่หลายเด้อนี่เข้ม ซอสภูเขานะครับ
อยู่ในครกอยู่ในครก
อันนี้น้ำตาลนะครับน้ำตาล เพิ่มความหวานจังหน่อย ไอ้ยะ พระเอกอะ พระเอกของงานเลยครับ พระเอกของงานเนาะครับ ล่างเราเด้อมือนี่ พระเอกของงานเลยนี่ เอา
พริกไทยพริกไทยพริกไทย อืม เทหมอเทกด
ใช่นะครับพริกไทยเพิ่มความหอม มันหนัก สูงมากอ่ะ ไอ้ที่แล้วก็ ย้ำๆนะครับให้มันเข้ากัน อุ้ยบ่มีดอกคอนมือ มันนะ โอ้ยบ่ต้องย่างดอกพี่น้อง
ซ้ำนี่ก็ได้กิน ซ้ำนี่ก็ได้กินแซ่บ หอมกรุบเลยพี่น้อง
เอา พักไว้จักหน่อยนะครับให้มันซึมจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะให้มันสวยงามจักหน่อย นี่พระเอกของเพิ่นนี่ใส่อ่อนนี่
คือไม่ได้ผัก
เป็นคือตับเล็กนี่
เบิร์ดนี่สองร้อยครับ
เมนูครับบ่แพงครับถูกๆ
ร้านผู้ปกครองเด็กน้อย
โอเคครับผมเดี๋ยวถ้ารอเบิ่งตอนย่างนะครับผม ว่ามันสิเป็นตาแซ่บปานใดเดี๋ยวสิส่ง กินไปทั้งคลิปของเฮานะครับ
นี่ครับก็มีน้ำจิ้มตามน้ำจิ้มก็จะมีพริก กระเทียม แล้วก็ ต้นผักชี หากมันนะครับเอาหากมันใส่ ตามก่อน เดี๋ยวปรุงก็จะปรุงที่หลัง ตำระบีบักนาวใส่ไว้ พริกมันจังสิบ่แหลก ปรุงพุ่นละตอนเขาย่างเสร็จพุ่นละจังสิมาปรุง เลิกงานเด้อเพิ่งเลิกงานมาเด้อ เพิ่งเลิกงานมาเพิ่งเลิกงานมา
ผู้ใหญ่ต้องก่อไฟ
เออพยาบาลก่อไฟเลยพยาบาลนะ
มีสูตรมีสูตรเดี๋ยวไปดูสูตรผู้ใหญ่บ้านก่อไฟ
เดี๋ยวอี โซ่ครับโซ่
นี่ครับ
โอเคครับขั้นตอนต่อไปนะครับห้องไก่สีมา มาเท่าเอินว่าดังไฟนะครับผม เมื่อกี้เขาหมักเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เขาก็จะดังไฟ ดังไฟง่ายๆครับบ้านเขาวิธี โดยซุ่มผู้ใดบ่เคยดังไฟก็เฮ็ดได้ครับ นี่นะครับกระดาษทิชชู่ เออ หยุมหยุมหยุมให้แน่นๆนิดหน่อย เออก็ว่าต้องแน่นหลายนะครับ น้ำมันพืชครับน้ำมันพืช ใส่จักหน่อย ได้ล่ะไฟจวดเท่าอ่ะ นี่ครับผม ไม่ยากครับ เทใส่จักหน่อยนะครับให้มันชุ่มๆจักหน่อยเนาะ เออ อืม โอ้ย่อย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  โอเคครับอย่าหลาย เปลืองน้ำมันพืช ง่ายๆครับนี่ครับมีมีพวกต้องกระดาษทิชชู่เท่านั้นนะครับผม
กระดาษอื่นบ่ได้ตัว
บ่ได้ครับบ่ได้ อืม ล่มล่มครับล่ม ครับผม ปิดแล้วครับผม วางไว้เลย
เอาน้ำมันพืชไฟใหม่อยู่
ครับผม นี่ครับ มาแล้วทานเฮา
ทานกับทานชาวบ้านเฮานี่แหละ
ก็ครับผมเผาเองครับ รอยมันติดจังหน่อยก่อนนะครับ ใส่เลยทานน้องใส่เลยไม่ต้องย่านดับ ไม่มีการดับ ก็ต้องไปหาฟืนหา ยังยากนะครับ ใส่เลยเลยนะครับ
แสดงว่าเรียนลูกเสือมาแมันบ่นี่
อ่า เราต้องสุมมันก่อนครับ มันมีออกซิเจนจังหน่อยนะครับ ง่ายๆครับง่ายๆ อืม บ่มีดับ สุมเลยบ่มีดับ
จำนี่
ครับผม
สุดยอด
โอเคครับง่ายๆครับผู้ใดเอาไปเฮ็ด ลองเบิ่งได้เนาะครับผม กระดาษทิชชู่ครับน้ำมันพืชน้ำมันพืชเก่าๆก็ได้ บ่ต้องใส่น้ำมันพืชใหม่เปียง
ผมว่าสงวนเป็ดตัว
บ่ครับบ่
กระปุกน้ำพริก
เดี๋ยวจะปรุงที่หลัง
ไปเดี๋ยวนี้
บีบใส่
คือคือต้องบีบบักนาวใส่ก่อน
เดี๋ยวพริกมันจะดำเพราะเรายังบ่ปรุงเด้
เดี๋ยวนี้ล่ะ
อ๋อ
พริกมันจะบ่ดำเห็นบ่
กินเราแล้วกินเรา
ปกติขั้นตำไว้กับบ่บีบบักนาวใส่พริกมันจะดำ
นอน
อ่าไว้ก่อน เดี๋ยวก็จะปรุงไอ้นั่นเฮ็ดเสร็จ มักเนื้อมักหยังย่างเสร็จเดี๋ยวจะมาปรุงกัน เดี๋ยวจะล่อย่างเนื้ออีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวเจอกัน
โอเคครับตอนนี้มักได้ที่แล้วเนาะ ตอนนี้เขาก็มาเตรียมแตง เพื่อสำหรับย่างเนาะ ก็ต้องแหวกใส่จักหน้อย เวลาย่างมันก็สิสวยงาม นี่นะครับ อ่าให้มันออกจากกันเนาะเวลาย่างมันจะได้ยืดเนาะ โอ้ยคุณนะ พี่น้องเอ้ยจะพอตายเด้อ จะพอตายเด้อโอ้อยู่โดนๆมันแสบคัก คุณน่ะ เอ้ยแต่หมากซื้อๆนี่ก็อยากกินแล้วได้อเดี๋ยวนี้ ต้องย่างยากเลย คุณน่ะ ย่างขายบางดิ ตัดจังน้อยนะครับนี่ โอเค นะครับมันเป็นโคดเนาะครับโอ้ โอ้ยโคดนี่ปุ่นนะ
รีบห้ามครับจะใส่น้ำกระเทียมดองไปแน่ มีรสชาติหอมๆเล็กหน่อย น้อยบ่นี่บ่น้อยเนาะ นี่นี่มันผ้าแซ่บนี่ใส่หลาย
ใส่ไรแซ่บไร
มักมามักมาหอดใส่หอดผงชูรสมาเขา ใส่หลายแซ่บหลาย
กินกินข้าวกับแซ่บ
เออกินข้าวก็แซ่บ ผงชูรสแต่ขึ้นมาขึ้นซื้อว่าผงชูรสแซ่บรส น้ำปลาเติมลงไป มักเค็มก็ค่อยเติมมาทีหลัง ใส่ไปก่อน น้ำตาลนิดหน่อย เติมความหวาน หวานนิดจักหน่อย ส่วนผมเติมน้ำ เป็นน้ำต้มแห้งดีแต่นี่นี่ขี้ข้าน ใส่น้ำธรรมดาก็พอละ เจ้มจน บักนาวใส่ดาวเห็นบ่อันนี้มันจะบ่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวคนก่อน มนุษย์เนี่ยจากหน่อย
คน
คนบ่
ต้องแก้ให้นะ <laughs> บ่แก้ให้งานเขาเลยนะ โอ้ยน้ำลายไหลพี่น้อง
กินมาแล้วเด้กินมาแล้ว
หอมเลยวะ
กินหอมแล้ว
หอม
ชิม
โอเค very good
มาเก็มแซ่บแล้ว บีบบักนาวใส่อีกจักหน่อย
ได้หลับปลาห้อง ปลา
เดี๋ยวเม็ดปลาของนาวก่อน
โอเค
บักนาวกับหน่วยใหญ่
นาวหน่อยไง
มะนาวหยังบักนาวกิติ ฮิติอะไรนะ
เฮติตาฮิติ
ตาฮิติ
เขาเอิ้นมาไง
น้องไงบอก หอมแล้ว
บู๊ยหอม
ก็หอม ก็หัวใจ ก็หัวใจเนี่ยนะ
อืม
มีก็เจียวด้วยดิ
แซ่บแซ่บแล้ว
อันนี้น้ำจิ้มข้นนะครับ
เติมหวานไง มักหวานเว้ยก้นหวาน
เออมันเกิดมา
อืม ยางสากก็ซื้อหมดก็แล่นขึ้นขา จิตจาดจิตจาดดี พริกนี่ก็มีหลายอันเด้มีพริกขี้หนูก็มีเด้ พริกเขียวเห็นไหมพริก
อันนี้สิบบาทชาวบ้านเอามาขายเด้อพี่พี่น้องเบิ่งนี่
อืม
สิบบาทเต็มถ้วยนี่พี่น้อง
แซ่บบ่ได้บ่แซ่บเข้าโรงพยาบาลรถ
เบอร์
ไปโรงพยาบาลเลยบ่ได้บ่แซ่บ
เอาไปไงลองลองเทสดิ
เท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 
ไปครับก่อน
พูดหน่อยครับพี่น้อง
บึ๊บ
อืม สุดยอด
น้ำลายไหลเลยคนไทยกับน้ำลายไหล
อืม
โอ้ยแนวแก้ม
ทางแล้วนะ
บู
อืม
อันนี้ก็ข้าวบ้านปลูกเด้อครับพี่น้อง
อืม
อืม
บ้านหยังบ้านพร
ไปแล้ว
อันนี้ก็อุดหนุนครับบ้านพ่อนี่ครับนี่
บ้านพรบ้านพรสวรรค์
บ้านสวรรค์เฮาสิบบาทครับนี่ นี่ อันนี้สิบบาท เบิ้งพี่น้อง เบิ้งพี่สิบบาทครับ
ยอดกินข้าวเคียงเพลิน
กินข้าเขียงในเบอร์อีกตอนหนึ่งไหม
อืม
ซิมซิมนี่
มามา
ตุลีตุลีซิมนะ
ไปดิมา มามามา
ต้องตาให้เราเด้เราบ่หันกิน
อืม
มันเป็นได้ ถ้วย บึ๊บ
อืม เข้ากันด้วยล่ะ
ไป
อืม
พริกหวานยังกระถั่ว
โอ้ยบ่หันบ่หัน บ่บ่
อร่อยอร่อย ยอดเลยพริก
น้ำจิ้มกับเผ็ดเหรอ
อืม
ใส่พริกเข้าไปนี่เว้ยมื้อเช้า บ่ต้องถามบ่ต้องสืบ
เดี๋ยวตอนย่างเนอะมาทานพายมานี่นี่ร่องน้ำจิ้มมาซื้อ
เทสเทสอันนี้ซื้อ
เอ๊ะ
อืม
น้ำปลาร้านะ
น้ำลำไยนะจังนะ
อืม บู
เป็นไงบอกพี่น้องเนี่ย
อย่าเฝ้าตายคือว่าหรอปะ
อันอันนี้คือเอามา
อืมอันนี้ออเดอร์ออเดอร์
ออเดิร์ฟด้วยครับนี่เด้อป้าดเป็นไง
อันนี้ลวกอันนี้ลวก
อันนี้อันนี้ต้มลวกอืมเบิ่งแซ่บครับพี่น้องอืม
พริกเผ็ดดีเถอะวะ
มักได้ที่แล้วนะครับผม ขั้นตอนการย่างครับให้มันเกรียมมันหอม อุ้ยคุณน่ะ นี่เขาก็อ่างไว้ข้างๆก่อนเนาะครับ ใส่ใหญ่ก่อน คุณน่ะอุ้ยหอมบ่พี่น้อง หอมบ่ เจ้าพ่อตายเด้อผู้เจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใส่อ่อนให้เบิ่งจังหน่อยนะครับ ใส่อ่อนใส่อ่อน ใส่น้ำจังหน่อย นี่ตับหน่อยมันนะครับนี่กำใกล้จะได้ที่แล้ว คุณนะอันนี้ใส่ใหญ่แล้วครับกับพาจังหน่อย เพื่อให้มัน กรอบๆนะมันจะได้กินแซ่บๆจังหน่อย เราก็ย่างกินดีๆเฮ็ดกินดีๆ ใจเย็น เดี๋ยวนะครับผู้ใดสนใจก็มาได้นะครับบ้านพรสวรรค์ มา กินแรงน้ำกันนะครับผมผู้ใดอยากกินเมนูนี้ ก็ติดตามได้นะครับที่ ยูทูบ นะครับ ZoKLeG STUDIO นะครับผม มีอย่างกาสนใจก็ติดตามทักมาได้ครับผมขอบคุณครับ
เอา อ๋อไปคุณละ
ครับผม พอย่างได้ทีนะครับผมเขาก็เอามาหั่นเนาะ อุ้ยน้ำลายไหลตอนนี้ไงไปเลย กินหอมสมุนไพรครับผมอุ้ยหอมคักเครื่องปรุงเฮา กินพริกไทย
พริกไทย
กินพริกไทยกินเอ่อ ซอสเนาะครับโอ้เฮีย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 ห้าขวบ
เยี่ยมแล้ว
นี่ตอนนี้ไงไปเลย โอ้ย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  นี่นะครับตับ ตับน้อยตับน้อย ไอ้ยะ ปาดที่ทุ
ตอนใหญ่มาก
เอาคำใหญ่ๆเลยครับคันมันคำเข่ากับคุยคำเบมเบม
เบียมเบียม
เอ้ย
เอิญแม่ค้ามากินน้ำ
โอ้ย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 อดบ่ได้เด้อพี่น้องมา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  มากินน้ำกัน โอเคนะครับ
กล้อง
ลองเบิ่งจะข้ามกันบาทนี่มันนะ
กล้อง
ตอนใหญ่ๆไปเลย มื้อนี้เขาไปแลนมาแล้วมื้อนี้บ่ต้องย่านอ้วน
เดี๋ยวใส่เดี๋ยว เราโรงเรียนเด็ก
พี่น้องโอ้มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าเฝ้าตายเด้อพระเจ้า เฮ้ยผักเฮาเตรียมมาไว้จำแรกแล้ว มาเที่ยงเฮา อืม ล้นล้น อืม น้องเป อืมเพิ่มความหวานจังหน่อย
พี่พี่เพชร
อืมเพิ่มความหวาน
พี่เพชร
อืมหวานหวานอืม หวานมันถั่ว ประมาณ อืมไปเลยตั้งแล้ว บ่มียาหรอกว่าตายฮอดยาหรอก
พูด พูดว่าเราของมาเราคนน่ะ
อืม
ของมาเราคน
สบายพี่น้องมามา กินน้ำน้ำกัน
พูดกับเกียร์คนน่ะเกียร์ฟองพูดกับเกียร์ฟอง
โอ้เมื่อกี้มีคนมาแล้วมีคนมาแล้วได้กินหอมดิเอิ้นเบิ่งครับนี่อุ้ยย่างได้กินหอมมองกล่องแน่มองกล่องนะครับเย้ มองกล่องแน่
พูดพูด
คุยครับมึงดู
พูดขายของคนน่ะ
ครับเบมเบมมัน
เออขายของคนน่ะ
อืม
พูดขายของ
เบฟ
นี่แหละผู้มาร่วมแจมกับเฮาเนาะพี่น้องบ้านเฮา
เจ๊สวยสุดใหญ่หนึ่งที่
เอา โอเคครับผม เอา ลองน้ำก่อนลองน้ำก่อน คำใหญ่พอเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวเขาประตูบึ้บรถพี่น้อง โลกยำโดน โอเคครับสำหรับ ปิดปาก สำหรับมื้อนี้นะครับผมก็ ขอยุตินะครับจบคลิปนะครับกับ ผู้บ่าวบ้านเฮาพ่อพี่น้องบ้านเฮาเนาะผู้ใดอยากมากินกันได้มาได้นะครับ ที่พรสวรรค์หรือว่าติดตามนะครับอย่าลืมติดตาม ZoKLeG STUDIO นะครับที่ YouTube นะครับผมกับยังไงก็ให้ติดตามไปเด้อให้ซอย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับผมสวัสดีครับ โอ้ยแซ่บหลายพี่น้อง มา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  เบียร์ก็เย็น
น้ำลำไย
อากาศก็ดี <laughs> น้ำลำไยก็เย็น